อ่ะไหนถามนิดนึงความรู้สึกมาถึงอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด
เอ็ด
มีใครชอบชอบเต้นหรือยัง
ชอบชอบชอบมาได้ประมาณแบบชอบจริง ๆ เลยคือเดือนกว่าสองเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้ว
อ๋อเหรอโอเค
ที่ มันเป็นความรู้สึกที่ว่าแบบ
อ่า
หวังดีกับตัวเองว่าเฮ้ยอยากเก่งอยากเก่งขึ้น
อยากเต้นอยากเต้น
คือแต่ก่อนคือเต้นว่าโอเคเต้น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 เท่านั้นเองครับ
ทีทีล่ะ
ครับ
ชอบเต้นหรือยัง
ชอบคือชอบ
รู้สึกสนุกรู้สึกชอบหรือยัง
อะครับ สนุกสนุกแต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองยังอยากท่าสวยกว่านี้
อ่า
ครับ
อันนี้
ชอบค่ะ มีแต่ feel แต่หัวช้าค่ะ
แต่ซานิ feel ดี แต่จริง ๆ แล้วแบบคนมี feel เต้นสวยกว่าคน คนเต้นได้แล้วไม่มี feel
ใช่อ่ะน้องแอนครับ
หนูชอบมากเลยค่ะ ตั้งแต่ week แรกเลยค่ะ คือหนูเคยเต้นแล้วห่างไปนานมากค่ะ พอมาได้มาเรียนมันเพิ่มความมั่นใจให้เราค่ะมันเหมือนเข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ
ทางกุญแจซอนครับ
หนูก็หนูคือหนูชอบอยู่แล้วค่ะ เต้นนะคะคุณครูแล้วพอเข้ามาเรียนก็เหมือนกับว่าเราได้เพิ่มเอ่อทักษะหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ เพราะว่าที่หนูเรียนมาก็แบบไม่ไม่ไม่ได้แบบหลากหลายอะไรเงี้ยพอคุณครูมาต่อท่ามันก็มีแบบหลากหลาย ก็ได้ค้นพบท่าใหม่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากเรื่องของการร้องการสื่ออารมณ์บนเวที เรื่องของการโพสท่าทางต่างๆ บนเวทีก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ วันนี้ในคลาสแดนซ์จึงมีการเรียนการสอนให้น้องๆ ได้เรียนรู้ถึงการโพสต์ ไปดูกันว่าแต่ละคนทำได้ดีขนาดไหน การโพสต์ของใครจะถูกใจคุณบ้างหรือเปล่า ติดตามครับ
สองสามสี่
ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แปดเฮ้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเฮ้
ห้าหกเจ็ดแปดกะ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 ปัดปัดปัดวู You better take me away boom hit the spot boom ฮะ boom เยี่ยมฮะ
แฟนเก่าเป็นนักกีฬาฟันดาบ
แฟนเก่าเราเป็นนักกีฬายกน้ำหนัก
เรื่องของแฟนเก่าที่เก็บมาเล่าอีกครั้ง ในช่วงพักทานอาหารเราได้ยินเรื่องเก่าที่นำมาเล่าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ นี่มันความลับหรือว่าไม่ลับกันแน่ครับน้องครับ
ช่วงสมัยก่อนไปเล่นไปซ้อมที่กกทป่ะคะ
อืม
หนูไปบ่อยมากกกท
ไปทำไม
แฟนเก่าเป็นนักกีฬาฟันดาบ
โอ้กูรู้จัก จริง
ยังไม่ได้บอกชื่อเลย
ที่กูรู้จัก อืมกูจะบอกว่าซานิน่ารักเหรอ
จริง ครูไม้บอกครูรี่ด้วย
ก็ซ้อนอยู่ฝั่งฝั่งตรงข้ามกันเลยอะบันดา
ไม่เห็นหัว ไม่เห็นหัว
ไม่รู้
ไม่รู้ยังผมยาว
ผมยาวไง
โอเคให้มันจบไปอันนี้อันนี้คืออันนี้คือ จบไปแล้วอดีตอดีต
แฟนเก่าเราเป็นนักกีฬายกน้ำหนัก
ปวดทำไม
ได้เปล่าวะ
ปวดทำไม
ไม่ได้เหรอ
ทำไมหนูไม่เคยเห็นครูไมค์เลย
หน้าตาเป็นไงครับ
ก็แอบหลงรักมาตั้งนานแล้วล่ะรักที่บ่มมาตั้งนาน
ถูกต้อง
พร้อมที่จะผลิดอกออกผลแล้ว
เรื่องของการแสดงเป็นสิ่งที่สัปดาห์นี้พวกเขาต้องทำให้ดีนะครับแต่ว่าบางคนยังไม่มีสมาธิอย่างเช่นคุณแจซอนที่ทำได้ไม่ดีแอนก็หลุดขำตลอดสมาธิวันนี้ถือว่าสั้นกันเลยทีเดียวครับวันนี้เองนะครับวาจาสิทธิ์ของครูเก๋ที่บอกว่าจะทำให้พวกเขากลัวจะทำได้หรือเปล่าติดตามกันนะครับ
ครูเฟียส เราจะทำการตกลงกันก่อนก่อนที่ชายหนุ่มจะมา กติกาของวันนี้จนกระทั่งถึงวันเสาร์เลยนะ
บทบาท
ถ้าเกิด
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดหลุด ขำเกินสามครั้งครูจะไม่สอนเลยนะ
จริงๆ
แล้วให้ขึ้นเป็นแสดงเองเลยครูจะไล่ออกจากห้องไปเลย อ่ะกฎของ สัปดาห์นี้นะครูย้ำอีกทีหนึ่งเวลาที่เราซ้อมละครกันเนี่ยครูอยากให้ซีเรียสนิดหนึ่งอย่าอย่าหลุดมากเพราะว่าจะทำให้คู่เขาซึ่งแบบว่าแบบมีอารมณ์เนี่ยมันเสียไปเพราะฉะนั้นถ้าหลุดเกินสามครั้งนี้ครูไม่สอนเลยนะ
นี่คือสิ่งที่นักล่าฝันต้องทำให้ดีและผ่านมันไปให้ได้นะครับเพราะนี่เข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบเอ็ด กันแล้วเรียกได้ว่าโค้งสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับใครจะได้รับบทบาทอะไรบนเวที เอ เอฟ Musical วันเสาร์นี้จะเป็นบทบาทที่คุณผู้ชมรอคอยหรือเปล่าติดตามช่วงนี้ได้เลยครับ
อ๋อคุณแจซอนค่ะ
สวัสดีครับคุณสวยมากเลยนะครับ
เพิ่งโดนผู้หญิงหักอกมานะคะ
ก็ฟังอยู่นี่ไงจ๊ะ ขนาดไม่ทันฟังยังเพราะขนาดนี้
ใช่แน่เลยท่าทางพี่คงจะหลงรักเขาเข้าแล้วสิคะเนี่ย
แววการแสดงมาช้าแต่ยังดีกว่าไม่มา แต่ละเพลงในโจทย์สัปดาห์นี้ก็มีเพลงที่เหมาะและก็หนักใจสำหรับใครหลายๆคนนะครับวันนี้มีเหล่า Voice Trainer มาบอกเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันครับ
คนจีนจะมีท่าท่าที่แบบว่าค่อนข้างจะเป็น เป็นท่าประจำของคนในชาตินิดนึงนะลูกมันจะแบบว่าสวยๆอย่างเงี้ยลูกมันจะไม่มีอาการแบบโยเยอย่างงี้ไม่มี ไม่ วัวไม่ วัว เพลงนี้เนี่ยความหมายก็คือพูดถึง ดอกไม้นะคะดอกดอกเหมยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคนจีนไต้หวัน ก็เลยเพลงนี้เวลาร้องเนี่ยค่ะความหมายมันก็จะค่อนข้างแบบว่าเกี่ยวกับอะไรที่แบบรักชาติรักชาติหน่อยก็เลยบิ้วน้องนะคะว่าต้องร้องให้ดูแบบแข็งแรงนะแต่ว่ายังต้องแฝงความหวานไว้ด้วยเพราะว่าชื่อของเพลงคือเหมยหัวนี่คือดอกไม้
冰雪风雨他都不怕
ตัวเอียงเออ
是我的
ตอนแรกก็กลัวๆเหมือนกันเพราะว่าน้องซอนเนี่ยเสียงใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็กลัวว่าเอ๊ะจะหวานออกหรือเปล่าแต่ปรากฏว่าร้องไปร้องมาเนี่ยเสียงน้องซอนเหมาะกับเพลงลักษณะนี้เหมือนกันใส่ในเรื่องของน้ำหนักเสียงให้เขาเข้าไปเขาทำได้ดีมากๆ
มันเป็นความหมายที่ว่าเอ่อเนาะเอ่อเขารักผู้หญิงคนนึงแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นนี่อาจจะไม่ไม่สนใจเขาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ยังรู้สึกว่าถึงแม้ว่าผู้หญิงจะไม่รักเขาถึงจะไม่คิดถึงเขาถึงจะไม่ไม่สนใจเขาเขาก็ยังรัก
아파도 사랑합니다. 나 슬퍼도 웃어봅니다. 사랑해 너를 사랑해 그 한마디 보다도
นี่เนื้อไม่แทบจะไม่ซ้ำกันเลยอะค่ะแล้วก็เป็นภาษาที่เราไม่คุ้นเคยคือทีเขาไม่คุ้นเคยเลยอะ
เหนือมาชอบมาแฟลตคำนี้แหละ
ชีขันมองญาติมองญาตินาดา ชีขันมองญาติมอง
เป็นเพลงที่ ก็เกี่ยวกับเรื่องของ ผู้หญิงผู้ชายที่แบบเป็นอารมณ์อกหัก รักรักขมอะไรเงี้ย นะคะก็เป็นเป็นอารมณ์เศร้า
落日如夕阳期望留在青春的一刹，风雨是你此生梦里总会有唏嘘。
ก็เรื่องของวิธีการร้อง ซึ่งน้องก็อาจจะกังวลเรื่องของคำที่เป็นภาษาจีนนะคะ ก็เลยร้องเป็นคำๆมากหน่อยวันนี้ก็มาปรับให้ให้ร้องให้ต่อเนื่องกันมากขึ้นก็ดูนุ่มนวลขึ้น
ต่อไง
สำหรับความหมายของ Fairy Tale โดยโดยคร่าวๆนะคะก็คือว่า ในเรื่องเนี่ย ผู้ชายเขาบอกว่าเขาไม่สามารถเป็นเจ้าชายในฝันของของคนที่เขารักได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่เขาก็ยังอยากให้ มีชีวิตร่วมกันอยู่ดี
我愿变成冬瓜你，你爱的那个天使，张开双手，变成翅膀守护你。
ก็ ร้องดีนะเราชอบถูกใจที่หัดไว้เมื่อวานใช้ได้ ไม่ไม่ค่อยปลิ้นละมากแล้วแล้วก็ฟังเพราะ
心中种种叹息，心中种种叹息。
เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ประมาณว่าเป็นคนคนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ทั่วไปเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งของผู้หญิงคนนี้ที่เขาพยายามจะเล่าเรื่องราวของธรรมชาติกับมนุษย์ทั่วๆไปครับ
พูดต่อกัน
ไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ครับเหลือแค่ ว่าเข้าใจในความหมายแล้วก็ ถ่ายทอดมันออกมา ได้โดยที่ไม่นิ่งจนเกินไป
ถ้าเป็นคุณ มากกว่านี้ผมก็พร้อมที่จะเจ็บครับ
รักใช่ไหมได้
รับบทบาร์หัวใจเรื่องเข้มข้นจนต้องติดตาม ช่วงเวลาที่เรารอคอยน้องๆรอแสดงก็มาถึงครูเก๋ได้แจกบทให้กับน้องๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าเราจะได้เห็นความแปลกใหม่ใน เอ เอฟ Musical เรื่องนี้แน่นอนครับเพราะว่าแค่ character ที่น้องๆได้รับต้องบอกงี้ครับว่าแต่ละคนงานเข้าฮะ